กระเป๋าไหนเอฟ
เป๋า สาวตุ้งตังนั่นก็
อ๋อ
ถอดที่ละ ถอดที่ละถอด ตัดแบบติดเนื้อคุณเลย
ก็
ตัดปลาย
ก็หาหูอยู่เอฟไม่ต้องบอก
ตัด
ยัง
มึงตัดแก่ปลายมือมัน
อืม
ตัดเขากกมัน
ก็หูอยู่เอฟไม่ต้อง
ชี้ไว้
แล้วก็เป็นเรื่องปกติ เจ็บมือโผล่ขึ้นมา เจ็บอ่ะ
ทักติดเนื้อกูน่ะมือดูไว้อะ
ตัก เอฟไม่ต้องไปที่ไหน เพราะว่าตักเอฟมัน ติดเนื้อติดทองทั้งนั้น มาเท้าฝั่งนั่นนะตอนนี้ เท้าฝั่งนั่นนะ
อืม
เออคือที่โต๊ะ
มันต้องจุกมืออีกมือ นี่เอ็นก็ได้
ประหยัดนะ
คน บ่ขยัน
หลานเขยอิ่มเหลือเกิน จำไม่ได้อะ
โอ้ยจับมันไม่ไหลละมันหลอกกินทุกมือทุกมือ
วันนั้น
อืมฮะ
วันนั้นบอกผม ใส่หมวกหลายสีว่ะจำไม่ได้ว่ะให้ใส่สีเดียวพอว่ะ ผมก็ว่าแล้วอย่าทำไมใส่เสื้อหลายสีเลยเนาะจำไม่ได้เหมือนกันนี่กะ อะไร
จำแต่เสือก็เหมาะมัน
โอ้จำ
เหมาะ
ใส่
เสื้อกับ
มัน
เสื้อหลายสี
หมวก
ก็ไม่ได้ เดี๋ยววันนั้นใส่สีนั้นวันนั้นใส่สีนั้นว่ะจำไม่ได้ว่ะ อะไร
จำไม่ได้อีกแล้วเหรอโอ้ สายตาไปแล้วค่ะ
สายตาก็มันฟางมันมอไปไม่ได้ เห็นหน้ามันเป็นอย่างนึงเห็นหน้ามันเป็นอย่างนึง
อืม
ใส่เสื้อหลายสีก็ไม่ได้
พอมันเศร้าเสือเป็นสีก็บูจักแล้ว
คนอะไร
พอเปลี่ยนสีปั๊บก็ว่าหูเลย จำหลานไม่ได้เลย
จำแต่เสือก็เหมาะเศร้า
เออ
จำหน้าตาเศร้าอะไรแล้ว
เออ จำได้แต่ เสื้อกับหมวกว่าเนอะ สีเสื้อกับหมวกอะ
ตามันมอ
ตาเอ็มฟางเนี่ย
ต้องฟังต้องมอนะ
เราอันไอ้นั่นกินเม็ดแล้ววะไอ้ที่บำรุงสายตานะ
คนอะไรจะให้สอนใส่เสื้อสีเดียว บ้าบ่
ตาฝ้าฟางไปแล้วเลย จำได้แต่เสื้อกับหมวกอะ
ใส่สีเดียวพอวะ ใส่หลายสีจำไม่ได้วะ อะไร
ก็ล้อคนทุกมือทุกมือนี่เอ็มจำได้อะ
อืม หลานเอ็มต้องอาบน้ำต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะเอ็ม จะไปเห่าคือเสาเลยอะ
แต่ที่หนูก็คือมันจำไม่ได้อะ
เป็นยังไงล่ะคู่นั้นเนี่ย ถึงหมอยัง คลินิกที่ไหนหนู
คลินิกแม่ขจารย์
อ๋อ
แต่ที่นี่
ป้าบยศไปหาหมอ
เดี๋ยวถ้ามี เขา เอาคนแก่ไปทดลองยาเลยส่งไปเนาะ
เออส่งไปเลย
อยู่บ้าน
เออ
ส่งทดลองยา อยู่บ้านอันนี้ ตื่นสาย ไปบ่ ไปบ่
ไปอะ ฮะเอฟ
ฮะ
ไปอะ
โอเค
ไปทดลองยา
เขาจะเอาคนแก่ไปทดลองยาบ่
ลองยาตาม
บ่รู้ละ ยาอีหยังมียาอีหยังบ่รู้ละ เจ้าบ่เห็นเจ้าอยู่บ้านเบื่อเบื่อเนาะ
เบื่อ
เออ เบื่อนั่นเบื่อนี่เดี๋ยวจะส่งเจ้าไปแล้วล่ะ
ฮะ เออ เบื่อหลาย อย่าไปอะเอ็มอะ
แล้วไปก็ไปหาหมอหมอฉีดยาเอาเลย
เออ
ไปที่เราหมอไม่เคยฉีดยาเลย
จะไปฉีดยาทางล่ะ
แต่ปวดแก่เมื่อยแก่ชาก็
เอ็มอายุเอแล้ว
อายุเออละ
เอแล้วก็ปวดเมื่อยตามธรรมดาสิ
อันกูเป็นคือ ตับคือไตนะ โรคไตเศร้านะเศร้าเอาโทรทัศน์นะ
เอ็มไม่ได้เป็นโรค เอ็มไม่ได้เป็นโรคไตเอ็มจะไปคือเสาไหนยังไง
มัน มัน คือเอฟเจ็บเอฟปวดเนี่ย
มาแขนมา แขนมา
มันคือเอฟเจ็บเอฟปวดนี่แหละ
มันคือตามอายุ
ก็
กำหังนั่งหนานั่นน่ะ
ขนมก็
เอาวางไว้วางไว้เอามือยืนมายืนมามือนึง
เดี๋ยว มันจะรวมขากูมันมือจะปวด มันจะหนังจะหนังดู
เออ กระดาษทิชชู่ก็กำจนยับอยู่ยีหมดแล้วน่ะ
อืม
แม่
โอ้กระเป๋าก็มีแล้วสักกระเป๋าแอบอะไรไง
ก็ทำไมบ้าเสาล่ะ
กระเป๋ากูบ่รู้ว่ากระเป๋ามันมี
น่ะเร็ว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  ไม่ต้องเฮ็ดเสา
นะ
เล็บดำคือทั้งนี้เนี่ย
ถ้าเขาเนื้อพวกนึง
ไปเข่าเนื้อไหมมัน เอ็ดตะหังมันต้องเอาเล็บชนก่อนที่จะถึงเนื้อ
นะ
มันจะไปเข่าเนื้อได้ยังไง เธอต้องเอา เล็บมันชนเนื้อหนังนะเอ็มถ้าเล็บมันจะป้องกันเนื้อที่ว่ามันจะไปถึงเนื้อ เอ็มไปไอ้ตาหังเล็บดำปีอยู่เนี่ย ไปยิบตาหังมา หรือไปแคะ แคะที่หลังแคะที่หลัง แคะทุกเล็บอ่ะ มันดำทุกเล็บ เอ็มก็บ่ได้เอ็ดตาหัง ทำไมเล็บดำเลย
แกะเขียนทุกนิ้ว แกะนิ้วละแกะไปนิ้วละแกะ
แกะทุกนิ้วเลยเหรอ
มันหาเจอเมื่อไหร่เนาะ
อืม
เรามันดันขึ้นซกตันหลัง
อืม
แล้วมันก็ ผู้หลังมันมีหลัง
เดี๋ยวแคะทุกนิ้วเลย เล็บดำปีอยู่
นักสาวเขาอีบ่ไหลแล้ว มันสุก ตำผู้หลัง เสียทางนั้น
ขี้ดีขี้เล็บอีก
ทำไมจังว่าเอาออกไม่ได้
หือ
ตัดออกไม่ได้
อย่างมันเข้าไปในเนื้อ
ผู้ฝึกแล้วมึงตัดแต่ปลายนิ้วปลายนิ้วไม่ลึก
เริ่มร้อนแล้วเอ็ม เริ่มร้อน
ยิ้มก่อนเลยที่ตัวก่อนก็
ตัดแดด มันแดด
มันบ่ตัดมันนั่นน่ะ
อืม
เตะมันนั่นน่ะ
อืม
ก็ตัดมันพักมาตั้งกวงนั่นน่ะ
อืม คิดสั่นแล้วเอ๊ะอย่ามือเฉยๆต้องหูอยู่ มันบ่ฮู้ยังไม่ฮู้ภาษา
ตัดออกมันก็เฮ็ดเออดำๆนั่น
อืม มันจะไปเฮ็ดอะไรเนี่ย
เฮ็ดแล้วมันบ่ตัดออกเฮ็ดอ่ะ อีกินบ่
มาเอาเล็บมันคมหมดแล้ว เอาเล็บที่มันคมมันจะเจ็บ เจ็บเนื้อโตเอ็มมันเออ ก็ต้องกลัว มันเล็บมันคม
คือตายนี่เลย ตัดออกเฮ็ดขึ้น เอาไว้ที่ตายมือ ตัดคิ้วมันไว้เลย
มันไม่ได้ชี้ไว้แล้วไม่ต้องไปขยันจะต้องตัดเรื่อยๆ ไม่ได้ไปห่วงอะไร ก็ตัดเรื่อยๆ ไม่ต้องไปขยันว่าฮีเร็วฮีเลย ตัดเรื่อยๆอยู่
จะหา
มันรอบที่แล้วเขาได้ตัดเอ็มแกนั่นหรอมันเลยฮีเร็ว
จะ จางมันไปจากมัน กอง กองลงเลย ตัดลงไปเลย เอา
เก็บไว้เหิงหลายจนเป็นขีดสนิม กรรไกรตัดเล็บเอ็ม
เขาเอามา
ฮะ
เขาเอามาเอา
เอาขนมเอ็มมาวางซะเนี่ย แกะแล้ว เอาสะบัดทิ้งค่ะ สะบัดทิ้ง เดี๋ยวป้าจะไปเก็บ
ก็หันไว้ อืม
ทิชชู่ทิ้ง เอ้า